กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันเสาร์ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ครับมื้อนี้เป็นวันศุกร์นะครับภาพบรรยากาศนะครับตอนเช้านะครับฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ อ่าญาติวิไลกะ ไปกับแม่บ้าน ไปเก็บเห็ดพึ่งมานะครับอ่านี่ อ่าบรรยากาศตอนนี้นะครับเนี่ยท้องฟ้าใกล้กะสว่างแล้วนะครับเริ่ม บ้านเฮาเอิ้นว่าเสริงสาง <laughs> เสริงสางสางเสริงว่ะ ไปเก็บเห็ดพึ่งมานะครับอ่านี่ แม่บ้านเพิ่นกำลังเก็บเห็ดออกจากกระตาเอาให้อีซี่เบิ่งดู
บ่มานละ
บ่มันบ่โอ้เห็ดเห็ดละโงก
บ่มานปานใด
ฝนตกฝนตกค่ำก็เลยรีบฝ่าวลงมานะครับ เอฟ ซี ย่านล่ม
รีบฟ้าว
อ่าฝ่าวลงมาย่านล่ม
รีบฟ้าว เอฟซี
โอ้ เห็ดละโงก
สวยไหม เลยคือดอกนี่ไข่เนาะ เห็ดเขาไข่นั่นน่ะ
อืม
แต่จุ่ม
ให้เขาไข่บ่นี่
จุ่มเห็ดเขาไข่
โอ้
ไอ้แก้วนึงสิไปย่ายตำแก้ว
ได้ พอดีพอดีได้แกงง่ายนะครับ เอฟ ซี
ไปย่ายตะดินตำแก้ว
อ่าไปไปตีใดขึ้นมาเช้าตีสองบ่
ตีสองลูกตีสอง
ครับตื่นไปตีสองนะครับกลับลงมาตีสี่กว่า ช่วงกาแฟกินนะเด้อ จะ
นี่เลยแนวแกงเห็ดเฮาเนี่ย
อ่าเฮ็ดคลิปยังใบยังนี่เอามาให้ เอฟ ซี เบิ่งดู
ออบแอบ
ฮะ นี่แม่เอาใส่นี่โอ้
ใบออบแอบ
ผักออบแอบ
แม่น
แกงใส่เห็ดแซ่บนะครับ เอฟ ซีนี่
ทายให้ลูกสาวค่ะ
อ่า อ่าผักออบแอบเอามาแกงใส่เห็ด อ่าแอดวิไลตื่นไปตีสองนะครับกับแม่บ้าน อ่าไปกัดไป
โทรศัพท์แม่เฉย
อ่าไปตะเสา อ่าเอาไปเอาหมอแบดไปไต่เอา นะครับพอได้แกงง่ายนะครับอืมพอได้แกงง่าย ก็เลยลงมานะครับก็มา มาหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำต่อเพราะว่าน้องผู้ผาจะไปโรงเรียนอยู่ อยู่อยู่สายบ่ได้นะครับก็เลยฝ่าวลงมาพอได้แกงอยู่นะครับ ฝนตกครับก็เลยฝ่าวลงมาฝนตกพึ่งหยุดไปนะครับเนี่ย ภาพบรรยากาศครับฝนตกพึ่งหยุดไป นะครับ ครับสำหรับเช้านี้นะครับแอดวิไลก็มีตัวเลขแนวทางมาฝาก เอฟ ซี ทางช่องกันนะครับ อ่าเป็นตัวเลขแนวทางนะครับสำหรับคลิปแรกที่จะปล่อยเสาร์วันศุกร์ ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับมื้อนี้เป็นวันศุกร์แล้ว อ่าถือว่าเป็นมื้อสุดท้าย ของการทำงานนะครับ อ่าสำหรับ ผู้เพิ่นเฮ็ดงานมีเงินดำเงินเดือนนะครับกะ เป็นวันศุกร์แล้วคงจะได้หยุดพักผ่อนนะครับ อ่าลูกๆหลานๆเฮาก็ถือว่า ถ้าบอกภาษาพื้นบ้านเฮาบอกภาษาทางอีสานก็เอื่นว่าวันเสาร์หน่อยแล้วมื้อนี้นะครับ วันศุกร์นี่เป็นวันเสาร์หน่อยแล้ว นะครับจะได้พักผ่อนกันนะครับ อาเช้านี้ได้ตัวเลขแนวทางนะครับอาเซียนผาผักหวาน อาเพิ่นส่งตัวเลขแนวทางมาให้แล้วนะครับ อาเซียนผาผักหวานนี่จะเป็นล่างอย่างเดียวนะครับไม่เกี่ยวกับบนนะครับ อ่า เอฟ ซี ดุนสวเตรียมสมุดปากกาไว้ช่วงพูดคุยกันอยู่นี่นะครับ อาบรรยากาศเช้านี้นะครับก็ขอให้เป็นเช้าที่สดใส นะครับของคนหลายคนนะครับเป็นเช้าที่ราบรื่น ในระบบการงานเห็นยังก็จะให้ขัดให้ของนะครับให้ราบรื่นไป ด้วยดีทุกทุกท่านนะครับ อ่าเข้าไปเบื้องตัวเลขแนวทางน้ำกันนะครับแนวทางของ อ่า เซียนผาผักหวาน อ่าแม่บ้านเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นเฮ็ดหยังอ่ะ ฮะ
ถ่ายรูปเฮ็ด
โอ้ไทยไทยรูปเฮ็ดไปอ้างสบา เออ <laughs> ไปอ้างลูกสาวนะครับแม่บ้านนะครับ อ่ะส่งกาแฟมากินได้เด้อ เดี๋ยวให้แก้วละเศร้าบาท
ปลาคนเดียว
อ่ะครับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางทำกันนะครับสำหรับเซียนผาผักหวานนะครับได้มา
อ่าง
ส่งมาแล้วแต่เมื่อคืนนี้นะครับ
อ่า อ่างพญแหวง
อ่ะ
อ่างพญแหวง
อ่ะ มาเบิ่งน้ำกันนะครับใช้เวลาบ่โดนนะครับแป๊บเดียวเขียนแป๊บเดียวนะครับใช้เวลาบ่โดน อ่าเซียนผาผักหวานนะครับ อ่าช่วงเช้านี้ยุ่งยุ่งมากยุ่งกำลังเริ่มออก ยุ่งยุ่งอย่างอย่างตัวใหญ่ๆไล่ๆคนไล่ๆนะครับ
แท่งมาได้เก็บปะนั่น
สีออกช่วงเช้าๆนะครับ อ่าเดี๋ยวปรับมุมกล้องให้ใหม่ ครับเซียนผาผักหวาน
แท่งมาได้เก็บมึงหัน อืมมันขีดบ่ได้ได้พอบ่ติดเลย
เซียน
ตายว่าน้ำเขาก็ตอนขี้นะ
ผา เออเออเออ
มันขีดบ่ติดไหม
ยุ่งกัด ยุ่งหลายใช่ปะ ถึกฝน ฝนตกยุ่งหลายนะครับ
ไฟก็ขีดบ่ติด
เซียนผาผักหวาน น้องผู้พาเอาไปเรียนหมู่ว่านนี่แล้ว
คือคนตอนนั่งขี่รถไป
เพิ่นเอาไปจุดบั้งไฟเมื่อวานนี้ อันหนึ่งกรกฎาคม
บ่ได้ดอกพ่อจุดบ่ได้
หกแปด
หาแม่ปากการถนี่บ่
โอ้โอ้โอ้ โอ้ยุ่งหลาย
ปากกาอยู่หน้าร
ครับอ่ะมาเบิ่งน้ำกันนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่รุ่นสูงวัยเขียนตามเลย อ่ะเดี๋ยวพาเขียนแป๊บเดียวใส่เวลาบ่โดนนะครับยุ่งกระไรพ่อยุ่งบันเอา ฝนตกยุ่งใหญ่ออกนะครับยุ่งตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆก้นยาวๆนะครับ เอฟ ซี ไม่รู้ว่ายุ่งอีหยังคือกัน กัดเจ็บพร้อม ครับเซียนผาผักหวานนะครับเป็นล่างอย่างเดียวนะครับ เอาวิ่ง งวดนี้นะครับเซียนผาผักหวานไดมาวิ่งแปดเม็ดเดียวนะครับแปดเม็ดเดียว วิ่งแปดเม็ดเดียว ครับเป็นล่างอย่างเดียวโอ้ยุ่ง เอฟ ซี ขอกราบขอบคุณขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์มานะครับ อ่า เห็นคุณพ่อวิไลอายแล้วไอ ในคลิป เอฟ ซี เพิ่งก็คอมเมนต์มาขอกราบขอบคุณขอบคุณนะครับที่เป็นห่วง อ่าคุณพ่อวิไลไปหาหมอแน่เด้อไปเช็คร่างกายแน่เด้อเพราะว่าเอ้า ขอกราบขอบคุณขอบคุณนะครับที่เป็นห่วงเป็นใยกันนะครับ ขอกราบขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูง อ่าวิ่งแปดเม็ดเดียวนะครับจับคู่มีแค่สี่คู่นะครับ อ่าเริ่มจาก
ที่ฟ้าเอาไปนี่หัว
เก้าแปดครับคู่แรก แปดเก้าเก้าแปดนี่ เพิ่นกลับพร้อมนะครับแปดเก้าแปดแปดเก้า สองเก้า แล้วก็สองแปด
โอ้ย
มีแค่นี้นะครับตัวเลขแนวทางของเซียนผาผักหวานนะครับมีแค่นี้ อ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกัน อ่ะตัวเลขแนวทางคงจะชัดเจนนะครับ โอ้ยุ่งหลายครั้ง เอฟ ซี มันจะตัวใหญ่ๆบานเอา ตาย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  จุดยากันยุ่งลูกแม่
อืมจะไฟบ่ติด
ยุงเยอะ
ติดหัว
อ่ะครับวิ่งแปดเม็ดเดียวนะครับ ล่างอย่างเดียวเบิ้งให้ดีนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกแปดนะครับเซียนผาผักหวานจับคู่ครับ มีเก้าแปด แปดเก้าสรุปแล้วแปดเก้าเก้าแปดนี่เพิ่นจับกลับตัวให้พร้อมเลยนะครับ แล้วก็สองเก้าสองแปดนะครับเน้นสุดๆเม็ดเดียว นะครับเน้นสุดๆเม็ดเดียวก็คือ อ่า เนี่ยครับเซียนผาผักหวานเพิ่นวงกลมที่แปดเก้า ที่เหลือ จะเหลือเก้าแปด สองเก้า สองแปดนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่มักชอบก็สามารถจัดได้คือเก่าเหมือนเดิม นะครับเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ตัดถิ่มนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทาง เซียนผาผักหวานล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะครับ ถือว่าสรุปให้เลยนะครับ สรุปเสาของวันที่ อ่าเสาร์นี้เป็นเสาร์ของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับสรุป อ่าวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนหกแปดนะครับ สรุปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทาง ของเซียนผาผักหวานนะครับล่างอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับบนนะครับ สำหรับเสาร์นี้จากไล่ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นของสำนักใดรอติดตามกันอยู่ดีมีแห้งสกๆมันๆลำๆรวยๆ สู้ขู่สุขคนสวัสดีครับ